สวัสดีค่ะ จากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราต่อจาก EP ที่แล้วเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า สวัสดีทักทายเด้อพี่น้องจ๋า เห็ดทั้งนั้นนะพี่น้อง อันนี้ดอนใหญ่ๆ 4 ดอน 5 ดอนเลยพี่น้องจ๋า ไม่ต้องเก็บแบบไม่ต้องพักหน้ากล้องเลยนะ เราจะเอาแต่ดอกสวยๆ ดอกดีๆ ที่กินได้เด้อพี่น้อง อันไหนที่ว่าเขาแก่ไปแล้ว เขาเละไปแล้ว เราก็จะไม่เอาเด้อจ้ะ เอาไว้เขาเป็นเชื้อ อันไหนนิ่มๆ นิดนึงยายก็จะสังเกตเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะว่า ยายทำไมเก็บเห็ดไม่สะอาด เก็บเห็ดไม่เกลี้ยง เราจะออกเอาเฉพาะที่ว่าดอกที่กินได้เด้อค่ะ ดอกอันไหนนิ่มไปแล้วก็ไม่ต้องเอา สวยๆ เลยพี่น้อง นู่นน่ะ ดอนเห็ดทางนั้นพี่น้อง เดี๋ยวเอามาทางนี้ก่อน ไม่รู้จะหันไปทางไหน ขาด เขานิ่มแล้วพี่น้อง อันนี้ก็จะเอาได้เฉพาะดอกเอาได้ มาเด้อจ้า เก็บเห็ดด้วยกันจ้า จากยายสนไทยฟินแลนด์ หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์นั่นเองจ้า ยายอยู่ภาคกลางพี่น้อง อยู่ป่าเบอร์รี่ ป่าที่เขามาเก็บกันเยอะๆ นั่นแหละ ยายคนป่าตัวพี่น้อง แต่ก็ไม่ได้เข้าเมือง จะเข้าเมืองไปทีก็นู่น ช่วงเอาไปใบไม้ไปส่งทุกวันศุกร์ ใบไม้ไปส่งทุกวันศุกร์ ใบไม้อะไร พวงคริสต์มาสพี่น้อง คนที่เข้ามาใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้เนาะค่ะเนาะ ยายมาเอาใบไม้ไปทำพวงคริสต์มาสขาย บางคลิปยายก็จะต่อท้ายคลิปเก็บเห็ดไว้ให้ดูพี่น้อง ว่าชีวิตในฟินแลนด์นะหาอยู่หากินยังไงพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า ขยันไม่อดตายพี่น้อง โอ้ย เยอะมากเลยนะพี่น้องเอ้ย อันทางหลังก็มีเด้ ข้างหลังยายน่ะ แต่ว่ามันต้องเดินหน้าพี่น้อง หันกล้องกลับไม่ได้ ไปหน้าไปเรื่อยนะ ดูเถอะพี่น้อง ภาษายายสนก็สาบราบไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย นู่นน่ะ จากนู่นมานี่ แล้วก็นู่นข้างหลังอีกสามดอนสี่ดอน เอาอีตรงนี้ก่อนเลยเนาะพี่น้อง โอ้โห อันนี้สวยๆ อยู่เลย ยังเหลืองก่ำอยู่พี่น้อง ขอโทษเด้อ ถุงมืออาจจะดูไม่สะอาดพี่น้อง เพราะว่ามันมีแต่แฉะกับแฉะกับเปียกกับเปียกเนาะพี่น้อง หนาวอีกต่างหาก โอ้โหย มาใครจิมากำจักบับมา จิแบ่งให้กำพี่น้องเอ้ย น่ะ สัมผัสกับมือนี่ โอ้ย อย่างฟินเลยนะพี่น้องนี่นะ ดูเถอะพี่น้องจ๋า งามมากเลย โทษเด้อพี่น้องเอ้ย ถุงมืออาจจะดูน่าเกลียด ดึงไว้ก็ไม่อยู่ หลุดไปกับคืนคือเก่าพี่น้อง โอ้ย ไอ้อย่างสนุกพี่น้องเอ้ย ปะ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  ยายสนเอ้ย หากินหมานไปแก่นี่เฮ้อ นู่นน่ะพี่น้อง เห็นยังกันนี่หาปลากะหมานหมานเด้อพี่น้อง ทำไมถึงว่าหาปลาหมาน อยู่เมืองไทยไม่เคย แม้แต่ฆ่าปลาก็ยังไม่ฆ่าพี่น้องเอ้ย ทำไมถึงว่าไม่ฆ่า ไปซื้อก็ตลาด เขาฆ่าเรียบร้อยพี่น้อง มาอยู่ในป่า ปลาห้าถังหกถังก็ฆ่าหมดแม่พี่น้องเอ้ย บาปหลายแต่ยายสนนี่แหละ โอ้ย เห็ดไหม เฮ้ย งามแท้ โอ้โห พี่น้องจ๋า มาเด้อ ใครมาช่วยยาย ถือกะต่าให้ก็ยังดี ปวดแขนหมดละ <laughs> อย่างงามดู พี่น้อง จิเต็มกะต่าตะกร้านี่สองคู่ถังเนี่ย เก็บไปนำกระเดือกไปนำนี่ปลา เอาการหยอกนี่พี่น้อง ถ้ายังไม่จบคลิปกะ มันหนักกะจิเทกองไว้ก่อนละพี่น้อง ลูกคือช้างนี่เนาะพี่น้องเนาะ หนักกะได้ เออ กระเดือกไปกับตะของเป็นเส้นเป็นเอ็นหมด ว้าว พี่น้องจ๋า เอ้า ลมชักมาแรงพี่น้อง ย่านคือกันได้ ย่านต้นไม้ล้มทับ เฒ่าๆ อย่างนี้ก็กลัวตายคือกันเด้เนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินเสียง เดี๋ยวดูต้นไม้จักนิดพี่น้อง ดูมันกวยทั่ว มันแกว่งไปแกว่งมาอย่างกันนี่ อ้าว ยายสนนี่ คลิปไหนกับคลิปนั่นเนาะแกนี่ โอ้ย <laughs> ยายนิ้วล็อก ยายเขี่ยวมือสอด มันสอดไม่เข้า นิ้วล็อกพี่น้อง โอ้ย คนเฒ่าเอ้ย คนเฒ่า คนเฒ่านิ้วล็อกพี่น้อง <laughs> ตั้งหลักอย่างดียังไงนิ้วไม่ไป นิ้วล็อก <laughs> อยากหัวเจ้าของเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> มาหายายสนนี่พี่น้อง <laughs> ขำเอ้ย <laughs> ทำพวงคริสต์มาสปีละ 600-700 พวง 500 พวง 400 พวง นิ้วยายล็อกหมดแล้ว <laughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้อง อดไม่ได้ <laughs> เห็ดก็งาม ลูกหลานคนไหนรำคาญปิดเสียงไว้เด้อตอนนี้พี่น้อง <laughs> ลุ้นดอกเห็ดก่อน <laughs> ปิดเสียงยายไว้แล้วก็ดูแต่มือยายเด้อพี่ๆ น้องๆ ลูกๆ หลาน <laughs> เอานี่ <laughs> ดูเถอะพี่น้องเอ้ย เห็ดเองมาก นี่นะพี่น้อง ตั้งหลักได้แล้วเมื่อกี้นี่ ขอโทษขออภัยเด้อ อดหัวเราะตัวเองไม่ได้ หยุดนวดนิ้วมือตะของแล้วพี่น้องเมื่อกี้นี่ <laughs> โอ้ จิสอดยังกันนี่ยังไงสอดไปลงไหมพี่น้อง นิ้วล็อก คลิปนี้จะตั้งชื่อว่าเห็ดหลายหลายเก็บจนนิ้วล็อกเนาะพี่น้องเนาะ หลายไปเป็นทางไปเลยเนาะนะ อุ้ย ขายาวเฟื่อย ดึงมาละลากติดมาแต่ไม่มีเหง้าติดมา ไม่มีหญ้าเลยพี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดสบายแบบนี้ ไม่มีดิน โอ้โห หนักตะกร้า ยกตะกร้าแทบไม่ไหวแล้วพี่น้อง เพราะว่าตะกร้านั้นสองถัง อุ้ย เห็ดไอ้หลายระบายพี่น้องเอ้ย มาเด้อ คือบ่ไปงอกแถวดงอีจานบ้านยายสนดึงเนาะ ป้า งอกไม่ทันน่ะ ใส่ไฟหน้าส่องเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ กระเด็น อันนี้ก็ไม่เอา เราจะเอาแต่ดอกสวยๆ เด้อค่ะ ดอกไหนไม่สวยเราก็ทิ้งไว้ให้เขาเป็นเชื้อไปก่อนพี่น้องจ๋า ยายเก็บไปทำอะไรนักหนา ป้าพี่น้องนี่แหละของมีราคา ทำไมถึงว่ามีราคา เดี๋ยวไปไทยกลับมากระเป๋าแห้งเด้พี่น้อง งัดของแช่แข็งนี่แหละมากินพี่น้องเอ้ย ประหยัดได้ตั้งเยอะเด้พี่น้องนี่นะ ถอนเอาเด้อพี่น้อง ยายจิตก มันอยู่ในตะลุก หัวจิขมำ เห็ดอันนี้ข้าวเหนียว ถ้าเอ็งกินเยอะๆ กินบ่อยๆ อ่ะ มันจะทำลายไตพี่น้อง กลับมาจากไทยก็ได้ของในช่องฟรีซช่องแข็งเลยพี่น้อง ได้กินปลา ปลาก็แช่ไม่ให้เกิน 2 อาทิตย์ เอ้ย 2 เดือน รีบกินปลาให้หมดก่อนที่จะกลับไทยพี่น้อง พูดเรื่องปลา พูดยังไม่จบพี่น้องเอ้ย ช่วงเดือน เดี๋ยวยายกลับมาจากเมืองไทยเด้อ ปลายเดือนเมษาพี่น้อง ปลายเดือนเมษาปลาเขาจะขึ้นมาไข่ โอ้ย อีตอนนั้นพี่น้องเอ้ย อยากให้เห็น หลายจริงๆ เดี๋ยวยายจะทำวิดีโอให้ดู โอ้ย งามแท้ ช่วงนี้ขายก็ เห็ดมันอมน้ำ เขาไม่ค่อยซื้อแล้วพี่น้อง เพราะว่าเห็ดมันอมน้ำ เอาไปกินเองนะพี่น้องที่นี่ แช่แข็งไว้ พวกเห็ดนี่กินไม่ให้เกินอาทิตย์ อาทิตย์อย่าให้เกินสองครั้งเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า เพราะว่า กินห่างๆ ได้ยิ่งดี ไตเองจะพังพี่น้อง ข้างหลังก็เยอะแยะ แต่หันไปไม่ได้พี่น้อง ไปหน้าไปเรื่อย โอ้ น่ะ เดินหน้าไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย มันมีแต่ดงเห็ด นู่น ข้างหลังก็ยังเหลือเยอะแยะอยู่ เป็นดงเป็นดอนพี่น้อง เก็บทันไหมนี่ วันนี้ หมายถึงว่าจะเก็บไม่ทัน ตาเขาจะใช้รถพี่น้อง ตาเขาให้มา 2 ชั่วโมง เอาแต่ดอกดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ ปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันเด้อ ดอนนี่เด้อ หลายคักปะนี่ ถ้าชอบในการเป็นตัวของตัวยายเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า โอ้ย ยังงาม ยายไลฟ์สดอีกช่องทางหนึ่งพี่น้อง ป่านี่แหละยายมาไล่ โอ้ย เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆ อันนั้น พูดแบบไม่มีหูรูดนะพี่น้อง ฝากเข้าไปติดตามดูเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า โอ้ย งามแท้ ต้องงกกลับไปทางหลังก่อน ดอนเห็ดนู่นนะพี่น้อง ออนซอนบ่ ไปทางไหนก็มีแต่เห็ด ปาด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  ถังไอ้ตะกร้าก็เต็ม ตะกร้ากะจุได้ตักสองคู่ถังนี่นะ กระเดือกจะไม่ไหวแล้ว เอาแต่ดอกสวยๆ ไปพี่น้อง เห็ดปลายฤดูพี่น้อง ก็เหมือนเห็ดบ้านเองนั่นแหละ เห็ดก็ไหนก็เหมือนกันพี่น้อง อันไหนเขาเฒ่าเขาก็แก่เขาก็เปื่อยไป โอ้โหโห ไอ้หลายไปละ โอ้โหโห พี่น้อง ดูเถอะนู่นน่ะ ดูเดินนู่น ดูอีดอนนู่น ดูดอนนู่นเถอะพี่น้อง หนาวหลาย ลิ้นก็แข็ง พูดผิดพูดถูกยี่แหละพี่น้องเอ้ย กะต่ากะเต็ม ใครจะมาถือตะกร้าให้ยาย ใครมาถือตะกร้าให้ยายมาเด้อ กะต่าเต็มแล้ว กระเดือกไม่ไหวก็เก็บกองไว้ แล้วก็กะต่าไปใส่กลับบ้านลิบเนาะพี่น้องเนาะ เอางั้นดิเนาะพี่น้องเนาะ กระเดือกไม่ไหวแล้ว กระเดือกตามตะของไม่ไหวแล้วเด้อพี่น้อง ขออนุญาต มีถังอยู่ในรถมาอยู่ ถังติดรถมาอยู่ ถุงแดงก็เอามาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวถุงแดงมาใส่ เดี๋ยวเก็บกองไว้ก่อนพี่น้อง ขออนุญาตนะคะ กระเดือกไม่ไหวแล้วค่ะ คนเฒ่าเป็นเส้นเป็นเอ็นหมดพี่น้อง โอ้ย จักจะไปซ้าย จักจะไปขวาพี่น้องเอ้ย เต็มไปหมด มีแต่เห็ดน่ะ ตั้งหลักตรงนี้ก่อนเด้อ มันปีนี้ได้แหละพี่น้อง มันเห็ดจะเยอะกว่าทุกปี ยายสนมาอยู่ 18 ปี เพิ่งจะเห็นเห็ดปีนี้แหละ เยอะที่สุดพี่น้อง ตามเก็บแหละพี่น้อง เก็บกองไว้แล้วเมื่อกี้นี่ ตะเงาะกระเดือกตะกร้าไม่ไหว เอาบรรยากาศที่แท้จริงนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ต้องไปตัดต่อ ของจริง ความจริงก็คือความจริงเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ ไม่ต้องไปตัดต่อ กองไว้ก็คือกองเนาะพี่น้อง งามเด้อพี่น้องเอ้ย ค่ะ คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ยายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์ หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจนะคะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาค่ะ กราบขอบคุณมากๆ ค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่ๆ น้องๆ จ้า สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ หนาวมือแข็งค่ะพี่น้องค่ะ ตะกร้าเต็มแล้ว เดี๋ยวเอาไปใส่ไว้ในรถ เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้าเนาะค่ะ พี่ๆ น้องๆ จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า